ประตูน้ำโพลีคลินิก ตัดกราม ดูดไขมัน ผ่าตัด ท้องป่อง ท้องลาย ท้องห้อย โทร ศูนย์สอง สองห้าห้า สองสองแปดศูนย์
จอยได้มีโอกาสเข้าร่วมในโครงการ แปดสิบสี่ ทุนเรียนรู้ศิลปะการแต่งหน้ากับ เอ็ม ที ไอ ได้เห็นน้องๆหลายๆคนที่ฝันอยากจะเป็นช่างแต่งหน้าได้ก้าวเข้ามาทำตามความฝันของพวกเขา
ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเรียนแต่งหน้าด้วยที่เราไม่มีเงินเรียนแล้วอยู่บนดอยอะค่ะ วัสดุอุปกรณ์เขาก็ให้หมดเลยนะคะแล้วก็ให้ความรู้กับเรา
จอยว่าสิ่งที่พวกเขาได้รับไม่ใช่แค่โอกาสแต่เป็นความรู้และอุปกรณ์ที่จะใช้ประกอบอาชีพได้ตลอดไป โครงการ แปดสิบสี่ ทุนเรียนรู้ศิลปะการแต่งหน้ากับ เอ็ม ที ไอ ได้เปลี่ยนชีวิตน้องๆ จากคนที่แต่งหน้าไม่เป็น ให้มีความรู้ในการแต่งหน้า และพร้อมที่จะเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพ อยากเป็นมืออาชีพ ต้องเรียนกับมืออาชีพ Be professional by professional
วันสำคัญของคุณคือวันสำคัญของเรา My Day Wedding Studio รามอินทรากมเจ็ด โทร ศูนย์สอง เก้าสี่สี่ ศูนย์ศูนย์ห้าเก้า My Day โอเคปะ
จอยสวมหลายบทบาทได้ เพราะจอยมีแป้ง เอ็ม ที ไอ ค่ะ เป็นพิธีกร วุ่นแต่ก็ต้องดูสวยค่ะ ขึ้นแคทวอล์กยิ่งต้องสวยทุกมุมมอง พอเป็นดารา มีแป้ง เอ็ม ที ไอ นี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้จอยสวยสมบทบาท ถามใครดูก็ได้ แป้ง เอ็ม ที ไอ แป้งที่ดาราใช้ เนียนใส ไม่รีทัช
อ่ะกลับเข้าสู่เบรกที่สามนะโอ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นใครมาหมุนโอ่งในบ้านฉันอ่ะเบรกที่สามรับสายเลยไหมคะยังไงเจ้าที่บอกด้วยนะ
ค่ะ คุณอิงค่ะ
คุณอิงค่ะ
คะ สวัสดีคุณอิงค่ะ
หายไป
อ่ะฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
คุณอิงจากไหนคะ
ค่ะ
จากไหนคะ
คุณอิงคุณอิงปิดโทรทัศน์สักนิดนึงค่ะ
ปิดเสียงโทรทัศน์นะคะ
เออ
เลิศ
โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะพี่อิงขาจากที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ
จากกรุงเทพนะคะ
ค่ะสบายดีสวัสดีปีใหม่นะคะมีเรื่องอะไรอยากจะถามพวกเราฮะ
ค่ะค่ะ อ่า พอดีอยากถามเรื่องความรักหน่อยค่ะ
เรื่องความรัก
อุ๊ยตาย
อุ๊ย
อืม
แล้ว
เออ
ค่ะ
พี่คะนี่ก็เธออยากรู้นะคะไม่ใช่หมอดู
ได้ค่ะ ไม่ใช่พี่อ้อยพี่ชอตแต่
อ่าปรึกษาโอเค
ปรึกษาได้ปรึกษาได้
อ่ะปรึกษามาปรึกษามา
ถึงไม่คำถาม
โอเค
พูดมาพูดมา
เมื่อยตูด
ค่ะค่ะแค่แค่อยากรู้ว่าแบบแบบชอบเด็กคนนึงอะค่ะ
เออเออเออแล้วยังไงแล้วยังไงอุ้
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ประมาณประมาณแบบว่าแบบ
ยฉันชอบสารแหน่
แบบ
แบบอะไรคะ
ยังไงคุณแม่ยังไงคุณแม่ยังไงพูดเด็กยังไงเด็กทำไม
เด็กเขาชอบขอตังค์อ่ะ
โอ้ เลิศ
คุณแม่ขาอันนั้นนะคือถูกทางที่สุดค่ะ คุณแม่ซองทีเท่าไหร่อ่ะขอทีคุณแม่ฟาดเท่าไหร่คุณแม่พูดสิ
พูดมาเลยค่ะ
คุณแม่ไม่ต้องอายหนูจะแนะนำให้ว่าควรทำยังไงเพราะว่าหนูผ่านเรื่องนี้มาเยอะมาก
สิบบาท สิบบาท
จริง
สิบบาทอะค่ะ
เท่าไหร่
สิบบาท
อ๋องั้นอย่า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 ซีเลยไหม
อะไรนะสิบบาทเหรอสิบบาทคือหนึ่งพันป่ะ
บาท
สิบบาทสิบบาทไทยหรือว่าหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทค่ะ
อ๋อ
คุณแม่ขานี่คือ
เออเออ
ไปแค่สองครั้งนะคะ
ราคามาตรฐานของกระเทยสวยๆอย่างเราค่ะ
สองครั้งนะคะ
อะไรนะคะ
พันบาทแต่สองครั้งนะคะ
อ๋อ
เท่าไหร่แล้วนะคะ
ไปสองครั้งแล
สองครั้งคุณแม่ผู้ชายหล่อ
้ว
โอ้ยชิลมาก
ไหมผู้ชายหล่อไหม
ชายน่ารักค่ะน่ารักขาวขาว
ไม่แล้วพี่มีความสุข
ถ้าสมมติว่าหล่อไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนมาให้พี่เบิร์ดเพราะ
ขาวค่ะแต่ว่า ว่าไป
พี่เพิร์ลก็ชอบเปย์จริง
นางซองต่อ เอามาให้นางซองต่อ
เมืองค่ะ
อะไรนะ
หรอ
ฮัลโหลค่ะพี่หญิงมา
ค่ะแต่ว่าเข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 าชอบเขาชอบเป็นทหารผ่านศึกอะค่ะแบบ
ยังไงฮะ
ทหารผ่านศึก
งงยักษ์อะค่ะ
ก็ชอบ
ปิดเสียงปิดทีวีก่อนได้ไหมคะ
ก็ชอบอะไรนะก็ชอบอะไรนะ
เป็นทหารผ่านศึก
ผ่านมาศึกแปลว่าอะไรคุณแม่ อ๋อทาน
เออ
อ้าว
ผ่านมาศึกแปลว่าตุ๊ด
นางไปเหอะนะ
อ่ะจริงๆคือพี่เมาหรือเปล่า
นี่จะบอกนี่อ่ะพี่หญิงพี่หญิงฟังหนูนะพี่หญิงกำลังดูอยู่เนี่ยจะบอกว่าซองไปเถอะ
คุณพี่เมาหรือเปล่า
ๆอือฮึ
จะบอกว่าเราอะจำไว้เราต้องสวยรวยและโง่
เออ
ถูกไหมนี่มันคือคอนเซ็ปต์ของกระเทยสวย
ไม่เอาอ่ะ
แต่ว่านี่ไม่เคยซองอันนี้พูด
ไม่ไม่เอาอ่ะ
เรื่องของมึงเรื่องของพวกมึงมึงซองเรื่องของพวกมึง
จริงๆ จริงๆอ่ะเราไม่เคยใช่ไหมพี่นัทไม่เคยนี่
กูซอง
มันก็ไม่
เออ
ไม่เคย
จริงแล้วมันก็ไม่จริง
ก็นี่แหละก็ดีเกิดมาก็ดีเลยผู้ชายซองอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยผู้ชายซองก็ซองไปสิ
ซอง
อยากซองก็
มันก็ไม่ใช่
ผู้ชาย
ซองไป
คอนเซ็ปต์ของกระเทยสวยแล้วสิ
เออ
เออฮะ
ทั้งนั้นอ่ะ
สวยรวยโง่ก็กูสวยอ่ะกูสวยรวยโง่อ่ะผู้ชายซองไปแล้วถ้า
สวยรวยแซ่บ
นาง
ไม่ถ้า
ตอน
อือฮึ
ถ้าฉันไม่ซองอ่ะ
นี้นางกำลังชงเข้าตัวเอง
ฉันฉันพูดก่อนถ้าฉันถ้าฉันไม่ฉันสวยฉันเกิดมาสวย
โอเคอะ ในมุมมองของคนอื่นบ้างโอเค
ฉันเกิดมาสวย
โอเคสวย
ฉันไม่ซอง
โอเค
อ่ะ
ฉันก็ต้องวอเหมือนพวกหล่อนถูกไหมล่ะ
ว้า โนค่ะไม่เคยค่ะ
วอคืออะไรอ่ะ
วอก็คือ
ขอโทษ
ขายหลีอ่ะ
วอคือ ทุเรศฉันไม่เคยไม่เคย
เหมือนพวกหล่อนถูกไหมล่ะ ฉันก็เลยต้องซอง
โนค่ะ เดี๋ยวเอานามสกุลเบสไป search เลยค่ะ
อ้าว
อ่า
เบสเบสวันนั้นปรึกษาอยู่เลยเรื่องเนี้ย
อะไร
พี่เบสน่าเกลียดว่ะ
ไม่นะ
เอาอย่างนี้
อะไรวอเวอร์
เรามองเป็นกลางว่าถ้ามันเป็นความสุข
อือหือ
นะคะทำไปเถอะเพราะ
ก็ทำไปเถอะ
ใช
ว่า
่
เราเชื่อว่ากระเทยทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการทำอะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาให้ความสุขเราได้
อืม
ก็แล้วแต่เราจะบอกว่า
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปซองจนเวอร์เวิร์นเกินไปจนแบบว่าลืมหันมามองตัวเอง
จูรู้ไหมเรื่องพวกนี้ไม่สามารถห้ามใครได้ถูกไหมนะ
อ่า
ใช่โดยเฉพาะพี่
อืม
สวยสวยระดับประเทศก็ยังส่อง
เบิร์ด ซองใคร
เฮ้ยกูไม่ได้ว่ามึง
ซอง
กูไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออโอเคโอเคเข้าใจ
อุ้ยตายว้า ย
เออ
เข้าใจ
ถูก
ทำดี
เข้าใจ
ปะล่ะ
ไม่พอกดตังค์อย่าง
แรงอ่ะ
ถูกปะล่ะ
เดียว
อ่าอ่าอ่า
เออ เราเป็นเราเป็นกระเทยเอออยาก
มันไม่ต้องมันแล้วแต่มุมมองไง
อ่าคุณไก่รอสายค่
อ่ะคุณไก่คุณไก่คุณ
อ่ะ
ะ
ไก่เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องส่งกันต่อ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวค่อยเราค่อยคุยเรื่องนี้โอ้มันสนุก
เอา
อ่ะสวัสดีพี่คุณไก่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ กุ๊กไก่
คุณไก่ฮัลโหล
<laughs> คุณไก่บินคุณไก่บินหนีไปแล้วค่ะ
สายหลุดสายหลุดไป อ่าคุณไก่ต่อสายมาใหม่นะคะอ่ะตอนนี้เรามีงานประกวดนะคะมากมายทีเดียวสำหรับสาวเพศสองที่กำลังรอที่จะเดินสายอยู่นะคะ
อือฮึ
งานแรกนะคะเริ่มต้นเลยค่ะอันนี้งานถือว่าเป็นประวัติศาสตร์มากสำหรับวัดโกกากนะคะแต่ครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่เขาบอกว่าวัดโกกากนะคะจัดแล้วค่ะสิบสามเอ่อวันศุกร์ที่สิบสามนี้นะคะ
อืม
อืม
ขออภัยนะ กับ Miss Beauty Boy นะคะสองพันสิบสอง ครั้งที่สี่ชิงเงินรางวัลมากกว่า สองหมื่น บาททีเดียวสอบถามรายละเอียดได้นะคะในเว็บไซต์
อืม
missladyboy ดอท คอม นะคะเข้าไปดูกันได้สำหรับ
ค่ะ
Miss Beauty Boy นะคะวันศุกร์ที่สิบสามนี้แน่นอนอีกหนึ่งงานสำคัญค่ะเสาร์ที่สิบสี่ต่อเนื่องเลย
ใช่
ข้ามไปอีกหนึ่งจังหวัดค่ะสำหรับจังหวัดสระบุรี Miss โคบาน
อืม
สองพันสิบสองค่ะ
คุณคือโคบัน
ถูกต้องแล้วนะฮะสาวสวยในชุด
ยังไงอ่ะ
cowgirl สำหรับสาวเพศสองที่สนใจไปร่วมสนุกกับเราไปร่วมประกวดกับเราอันนี้ไม่ได้เป็นชุดราตรีเป็นชุด
อืม
cowgirl
ชุดข่าวเกิร์ล
เราอาจจะได้เห็นสาวเพศสองที่แปลกๆในชุด cowgirl สวยๆอย่างนี้ก็มีนะคะไปกันเลยค่ะสำหรับเสาร์ที่สิบสี่มวกเหล็กสระบุรีริมถนนมิตรภาพนะคะ
ใช่ อืม
บริเวณเขาตาแป้นนะฮะอ่ะ
ประกวดแข่งกับวัวไหม
ไม่เหรอเขาบอกว่าที่หนึ่งสงสัยว่าจะต้องได้ขี่วัว
ว้าย
เออ
ได้ควบวัว
มันเป็น
อาจ
เออ
มันเป็นงานมันเป็นงานที่สนุกนะแต่งแต่งตัวคาวบอยไปประกวด
จะใช่นะใช่
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็นประจำ
สนุก แต่หนาวนิดนึงแต่
ดูแต่แต่
ที่นู่นที่นู่นหนาวแล้วเหรอนัดนัดไปไหมคะสำหรับสิบสี่นี้
หนาว ยังไม่แน่ใจค่ะเพราะมีหลายงาน
ว้า
เอาสิ
อ่ะอีกหนึ่งงานดีกว่านะฮะอันนี้เมื่อศุกร์ที่สิบสามเสาร์ที่สิบสี่อาทิตย์ที่สิบห้านะคะเขาบอกว่าวัดห้วยจระเข้อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะนางจำแรงวัดห้วยจระเข้สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สิบสี่ สิบห้าอ่ะต่อกันเลย
อืม
รางวัลเงินสดมูลค่ามากกว่า เจ็ดหมื่น บาททีเดียวนะคะแต่ตรงนี้ไม่ได้มีเฉพาะงานสวยอย่างเดียว
ใช
อ่ะ
สำหรับธิดาช้างสาวอวบอ้วนน้ำหนักตั้งแปดสิบกิโลขึ้นไปก็สามารถร่วม
่
ได
ประกวดกับเราได้นะ
้
งั้นพี่เบิร์ดก็ไปขึ้นได้ดิ
คะเรา เป็นพิธีกร
เอา
ถูกต้อง
เลิศ
สามงานที่ผ่านมาเนี่ยคือพิธีกร
โอ้ยเลิศ
นะคะแล้วก็รางวัลชนะเลิศสำหรับสาวอวบอ้วน สามพัน บาทนะคะแล้วก็มีรองต่างๆมากมายมีถ้วยเกียรติยศ
อืม
สอบถามรายละเอียดได้ไปดูในเว็บไซต์ Miss Lady Boy นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งงานอันนี้ข้ามไปเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะกลับมาอีกหนึ่งครั้งค่ะสำหรับการประกวด Miss ไอ ซี เค Beauty Thailand เส้นทางสู่ Miss Tiffany นะคะหลายๆคนที่ได้เวทีนี้ไปก็จะเป็นเวทีระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคุณน้อยหน่าที่ตันตีนะคะคุณฟิล์มธัญรัตน์คุณปอยตีชดาแต่น้องยังไม่เคยมาเนาะน้องอยู่ภาคเหนือตอนนั้น ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่
อืม
นะคะแล้วก็เขาบอกว่ากฎกติกาสำหรับ
อืม
Miss ไอ ซี เค Beauty Thailand สองพันห้าร้อย เออ สองพันสิบสอง นี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเกย์หรือสาวเพศสองก็ได้แต่ห้ามศัลยกรรมเต้านม
อื
ผมยาวไม่จำกัดอย่างนี้ได้
ม
อย่างหนูได้
อืม
ผมยาวได้แต่ห้ามศัลยกรรมเต้านม
ได้
โปะป่ะ
ห้า กุมภาเจอกันที่ ไอ ซี เค Pub นะคะ ค่าสมัคร สองร้อย บาท แล้วก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะที่ ไอ ซี เค Pub ราม แปดสิบเก้าทับสอง แยกลำสารี แล้วก็เข้าไปดูกันด้วยนะฮะ ในเว็บไซต์ของ Miss Lady Boy จะมีทั้ง ห้า งานนี้อยู่ในนั้น ใครอยากจะไปงานไหน หรือว่าอยากจะไปทั้งหมดเลย ห้างาน เชิญได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอเค
อืม
งานแน่นมากเลยนะช่วงนี้นะ <laughs>
งานแน่นส่วนแต่ฉันไม่ได้ประกวดหรอกส่วนใหญ่ก็เป็นพิธีกร
อ่าฮะ
อ๋อเงินเงินนะเก็บ
อืม
เงินน่ะ
ไว้บ้างก็ได้
อยาก
ไม่ใช่เปย์หมดนะ
อย่าซองหมดนะ
ก็ไปซองกับพี่อิงนี่แหละ
อ๋
<laughs>
ซองหมด
อแ
เออ
จ้า
รง
ไม่หรอกจะบอกว่าเรามาอ่ะเรามาคุยเรื่องซองก่อน
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง โอเคเออ
โอเค
สำหรับเรื่องการซองเนี่ยฉัน
เรื่องซอง
ฉันยอมรับโดยโดยเต็มปากเลยนะ ว่าฉันน่ะซอง
อืม อืม
ฉันบอกทำไมถึงฉันซองรู้ไหม สภาพของเราดูจากสารล่างของเรา ใครจะเอานอกจากเราไม่กดตังค์
ซองคือมีคำถามค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ซองคือการจ่ายเงิน
ซองคือการจ่ายเงินผู้ชายการเลี้ยงดูผู้ชาย
ซองซองมันมาจากเปย์
ใช่
เปย์ก็
เออ
ใช่
คือ
เปย์ก็คือจ่าย
ก็คือเราออกนั่นเอง
แล้วแต่อย่างเงี้ยคือกระเทยเนี่ยพอเวลาไปเดินด้วยกันเนี่ยหรือว่าไปเดินกับผู้ชายเนี่ยกระเทยฟักตังค์สักยี่สิบบาทที่ผู้ชายกินน้ำนี่ก็ถือว่าซองแล้วนะ
อือฮึ อือฮึ
สังเกตไหมสมมติกระเทยเดินเป็นกลุ่มอ่ะอ่ะฉันเดินไปกับพวกหล่อนเป็นกลุ่มผู้ชายหิวน้ำตัวเองอ่ะหวานหวานหน่อยตัวเองเขาหิวน้ำอ่ะซื้อสิยี่สิบบาทอ่ะอีนี่ซองไงซองผู้ชายไงจริงปะ
โอเค ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยอ่ะ
ซองเออ
จริงจริง
อ่ะจริงมากเป็นอย่างนี้กระเทยเป็นอย่างนี้แต่ก็อย่าได้แคร์
อืมแค่ยี่สิบเอง
ยี่สิบบาทอย่างเราอ่ะอย่างคุณแม่อย่างคุณแม่อิงป่ะคุณแม่อิงซองเป็นพันพันครั้งหนึ่งก็สองพัน
อืม สองพันเอง
สองพันเราเชื่อว่าคุณอิงเนี่ยรวย
อือฮึ
อืม
ถูกปะล่ะไม่งั้นก็ไม่กล้าที่จะมาซองขนาดนี้
อืม
ถูกไหมกันระดับประเทศเขายังซองเลยเก๋ๆไก๋ๆถูกปะล่ะ
อุ้ยตายเมา
โอ้แต่แรงอ่ะ
เออ
อ่ะ
แต่มันไม่สมควรว่ะ
ไม่สมควรอะไรของมึงอีโจรมึงจะไม่สมควรอะไร โอ้โห
ไม่เพราะว่าเหมือนกับว่าน้องจูนอาจจะแบบ
อะอย่างนี้จูนฉันถามหล่อนคำเดียว
อะไร โอเค
ก่อนที่หล่อนจะไปทำศัลยกรรมแล้วมาเป็นศิษย์ทิฟฟานี่เนี่ย ก่อนหน้านี้หล่อนซองหรือเปล่าเนี่ยหล่อนพูดให้ฉันฟัง
ยอมยอมรับตามความจริงเลยว่าเมื่อก่อนไม่ใช่คนที่สวยมาก่อน
อ่ะแล้วหล่อนซองหรือเปล่าหล่อนไม่ต้องข้ามเป็นสวยหรือไม่สวย
พูด โอเคเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่สวยแล้วก็
ซองหรือไม่ซอง
เมื่อก่อนไม่สวยเลย
ซองหรือไม่ซอง
ไม่ซอง
ตอแหล
จริงๆอ่ะอ่ะยอมรับความจริงอะ
ซองตอแหล
มายอมรับความจริงว่าเมื่อก่อนอะซองแล้วตั้งแต่สวยสวยขึ้น
อ่ะ
ไม่
อย่า
ยอมแล้ว
ยอมแล้ว
ฟังก่อนเมื่อก่อนตอนไม่สวยสมัยตอนเรียนมัธยมอะ
ยอมแล้ว
เออ
อะยอมรับฟังก่อนยอมรับว่าซองจริงแล้วตั้ง
หล่อนซองอะไรบ้าง
ก็คือบอกว่าเหมือนประมาณผู้ชายก็ขอตอนตอนนั้นเราเลือกไม่ได้ใช่ไหม
เช่นเงินสดมีไหม
อย่างผู้ชายบอกเออจะขอว่าเออ
อันที่หนึ่งก่อน
ไปยืมซื้อเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเรา
ยืมซื้อเสื้อเท่าไหร่ในราคา
สามสี่ร้อยตอนนั้นยังเรา
อาสามสี่ร้อย
เออเบาๆอยู่
กระเทยก็ฟักให้
ฟังก่อนคือ
นี่เดี๋ยวฉันจะอธิบายไงกระเทยก็ฟักให้ใช่ไหม
ไม่คือตอนนั้นหนูยังเด็กแล้วหนูไม่ใช่สวยเหมือนตอนนี้อันนี้หนูพูดตรงๆ
ตอนตอนนี้หล่อนก็ไม่สวย
แล้วตั้งแต่ สวยแล้วตั้งแต่หนูแล้วตั้งแต่หนู
ใครบอกวะ
อีเบิร์ดนางพูดไม่ทัน
สวยขึ้นมา ก็ไม่เคยมีผู้ชายได้เงินจากหนูอีกเพราะหนูเอาเงินจากผู้ชายหมดค่ะขอโทษ
เดี๋ยวก่อนนะฮะแล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยจูนบอกว่าจูนไม่สวย
อืม
จูนจูนซองอะไรบ้างจูนบอกพี่นอกจากซื้อเสื้ออะ
ก็ก็แค่เนี้ยแหละแต่ว่า เหมือนประมาณว่า
จูน จูนไม่สวยมาทั้งชีวิต จูนเพิ่งสวยเมื่อสองปี สองพันสิบเอ็ด นี่นะ
ไม่เอาจริงๆว่าสวยมาสามปีแล้ว
จริงเหรอ
ไม่ถึง
จริงๆ ประมาณอ่ะประมาณสองปีกว่าใช่ไหมจริงๆไม่
อ่าลดลดลงลดลง รู้จักกันลดหน่อย ขอลดหน่อย
น้อยลงอีกอ่ะ
ไม่ ไม่จริงๆอาจจะพูดตรงๆว่าสวยมาประมาณสองปีกว่า
โอ้ยตายละ
เออ
เพราะทำ
อ่
เอออ่ะ
ศัลยกรรมอันนี้คือไม่ได้โกหกเลย
า
ผู้ชายข้างในแตกตื่น
แล้วตั้งแต่จากนั้นมาคือเราเราสวยแล้วเราเก็บกดใช่ไหมแล้วจากนั้นเราก็ปฏิญาณว่านับจากนี้ไปตั้งแต่ฉันสวยฉันจะไม่ซองผู้ชายอีกจนทุกวัน
เออ เออ
อืม
นี้ผู้ชายมีเท่าไหร่ก็ให้หนูหมดจบปะ
อีเวสฟังไว้ เบสฟังไว้
อ่ะอ่ะแฟนหนูฟังเอาไว้อ่ะผู้ชายมีเท่าไหร่ก็ให้
แฟนชื่อ
แสดงว่า
หนูหมด
อะไรนะแฟนชื่ออะไร
งานแสดงว่าทุกวันนี้หล่อนรวย
ก็ไม่ได้รวยก็พูดจริงๆว่าก็เกาะผู้ชายกินจบปะ
เออ
อุ๊ยแรงอ่
ว้ายแรงอ่ะ
จริงๆเพราะว่าที่บ้านก็
ะ
จูน
ว่าไม่ได้ว่ามีฐานะอะไร
นี่ไม่ถ้าพูด
เออ
มากมาย
ถ้าพูดให้สังคมมองเราดีๆกว่านี้นิดนึงก็ไม่น่า ก็ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่คือว่าตอนนี้ตอนนี้อยากได้อะไรก็ได้อยากได้ทำจากทำอะไรก็ทำ
ใช่ นางบง อันนี้โจรตอนเนี้ยผู้ชายส่องเราใช่ไหม บอกให้ผู้ชายซื้อวิตามินอะไรก็ที่บำรุงสมองให้กิน
ใช่ ไม่ต้องให้ผู้ชายต้องให้ผู้ชายโง่กว่าเราสิ
ตับปลาค่ะตับปลา
โอ้ยมึงอะโง่
เออ
จริง
กับผู้ชายจบรายการเลยจบรายการอ่ะสรุปสรุปสรุปอ่ะอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์กันหล่อนโง่กว่า
ค่ะ ค่ะ
ฝาก Facebook ก่อนนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แองเจิลกอสซิบ ค่ะกับ
เออ
ไปกดถูกใจกันเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีประตูน้ำโพลีคลินิกค่ค่ะสะ
ค่ะ
สถาบันแต่งหน้าและเครื่องสำอางจาก เอ็ม ที ไอ ค่ะ
ฉันปะ
อีนี่
ค่ะ
ๆขอขอขอบคุณ My Day
เห็นไหมล่ะแล้วบอกไม่โง่ โถ
ไม่ใช่ขอขอบคุณ My Day Wedding Studio รามอินทรากม
พูด
อ๋อแต่ละสอง
เจ็ดค่ะ
เลยค่ะใครอยากรู้นะฮะเกี่ยวกับงานประกวดต่างๆนะคะ สื่อสารเอ่อเอ่อเกี่ยวกับเรื่องสาวเพศสองนะ
อืม
ค่ะ
ฮะงานประกวดที่ต้องอัปเดตตลอดเวลาเข้าไปเลยค่ะ เว็บไซต์นะฮะ missladyboy ดอท คอม นะคะ จะบอกว่าจะโง่หรือไม่โง่เนี่ยเราไม่รู้หรอก
อืม
อือฮึ
นะคะ แต่เรารู้ทุกวันนี้ว่าจูนโง่มาก <laughs> ฉันชอบสาวมากอ่ะ
เอาอีกเอาอีกแล้ว
จะบอกว่าเราไปกันเถอะนะคะ เดี๋ยวให้จูนไปหาเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะ
น้ำมันตับปลาค่ะ
น้ำมันตับปลากิน
อ่าโอเมก้าทรีด้วย
เออนะคะสักนิดนึง
อะไรยังไงอ่ะชุด
เฮ้ย
โอเคค่ะสำหรับวีคนี้หมดเวลาอย่าเพิ่งกัดกัน
โชด
กินน้ำมันตับปลาแล้วตรงนี้จะไม่ลอกใช่ไหม
นะคะ
ไปแล้วจริงๆจริงๆไปแล้วเนี่ยเบื่อ
แยกแยกบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะก่อน